สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีอัปเดตใหญ่เข้ามาอีกหนึ่งอัปเดตนะผม ซึ่งมันก็จะอัปเดตทุกเดือนนะ แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะผมทั้งหมด สอง ตัวก็คือทั้งเซอร์แล้วก็ฆาตกรนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวฆาตกรก่อนนะ ส่วนเซอร์จะเอาไว้คลิปหน้านะผม ฆาตกรที่ถูกอัปเดตมาใน patch นี้นะผมชื่อว่า The Dredge นะครับผมหรือว่าผีตู้ของเรานั่นเอง รูปร่างหน้าตาก็จะแบบไม่น่าเป็นฆาตกรได้นะ <laughs> น่าจะออกแนวแบบผีสิงนิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ขายอยู่ที่ ห้าร้อย เซลออร่านะครับผม แล้วก็มี skin แบบให้พร้อมซื้อนะครับผม ส่วนใครที่อยากเปย์ skin ก็สามารถเปย์ได้นะ แต่ว่าผมก็ขอเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วเซอร์ที่มาใหม่นะครับผมก็จะมีชื่อว่า เฮดดี้คัวนะครับผม เฮดดี้คัวก็ประมาณนี้แหละ ก็ skin ก็ลองไปซื้อได้ แต่ว่าผมจะมาเล่นในคลิปหน้านะ วันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ฆาตกรนะครับผม The Dredge ของเรานั่นเอง โอเค เราก็ได้เติมตังค์ไปที่เรียบร้อย ส่วนใครที่สนใจเติมตังค์ก็สามารถทักเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปผมได้ดีครับผม โอเค เราจะมาจัดตัวนี้เป็นตัวแรกกันเลยดีกว่าปะ โอเค เราก็กดซื้อไปเลย อย่าเสียเวลาครับผม ภูมิหลังก็สามารถไปอ่านกันได้ดีครับผม ส่วนผมก็ขอบายนะ โอเค เราจะมาสอนวิธีการใช้ skill ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว perk ค่อยไปดูทีหลังนะผม เราไปดูก่อนว่า <laughs> ตัวนี้มันเล่นยังไงนะ โอเค เราเข้าเกมเลยดีกว่า มาในด่านใหม่ซะด้วย โอเค ตอนนี้ผมสร้างห้องนะครับผม นี่ก็เป็นด่านใหม่ก็อีกหนึ่งอัปเดตนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้รีวิวสำหรับคนที่อยากเล่นนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อยากรู้ <laughs> อยากรู้ว่าแบบมันเป็นยังไง โอเคครับผม ตัวนี้เมื่อเราเกิดมานะ มันจะมี cooldown ของ skill นะผม เดี๋ยวรอรอ cooldown ก่อนนะ เมื่อ cooldown เต็มแล้วผมจะขึ้นเลขสามแบบนี้นะ โอเค skill พื้นฐานของมันก็จะมีเมื่อเราเดี๋ยวเราผมหาตรงนี้แล้วกัน วางนะผม จะเป็นแบบนี้นะ มันจะมีก้อนดำๆขึ้นมาแบบนี้นะผม ถ้าเราห่างไปมันจะกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีปุ่มพิเศษหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะ ถ้าเรากดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย warp กลับไปที่เดิมนะครับผม ก็คือแบบ กลับมาที่เดิมเลยนะครับผม ถ้าเรา warp เนี่ย ก็มีประโยชน์ตอนวนไม้นะผม พวกวนไม้อะเราจะมาจำลองสถานการณ์กันเลย สมมติแบบโดนวนใช่ไหมเราก็กด skill วางไว้นะครับผม กด skill วางไว้เขาพับไม้แล้วก็แล้วก็ warp กลับไปที่เดิมอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ตีหลังได้ประมาณนี้นะผม วิธีการเล่นของ skill แบบพื้นฐานนะ แต่ว่าตอนที่เรากดใช้ skill เราจะเดินช้านิดนึงนะครับผม แต่ว่าเซอร์ก็สามารถแก้ skill นี้ได้เหมือนกันนะผม ก็มีจุดบอดเยอะมากตัวนี้ เมื่อเราวางไว้นะผม วางให้มันเป็น skill แบบนี้ไว้นะผม แล้วก็มีเซอร์เนี่ย ใครก็ได้วิ่งมาวิ่งผ่านหรือว่าเดินผ่านนะครับผม จะทำให้ skill เราเนี่ยไม่สามารถกลับไปได้นะผม ก็คือโดนทำลายนั่นเอง สมมติว่าเราวางไว้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงมา ชนให้ก็ <laughs> เราก็ไม่สามารถ warp กลับไปจุดเดิมได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการแก้ทางของเซอร์ จบกันไปกับ skill พื้นฐานนะครับผมเรามาอยู่ที่ skill หลักๆที่ตัวนี้ควรใช้แล้วก็ควรเล่นนะครับผมก็คือเมื่อเรากด skill เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นตู้ทุกทุกตู้ใน map เลยนะครับผมที่เป็นออร่าสีขาวถ้าเรากด skill อีกรอบนะจะทำให้เรา warp เข้าตู้แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถพุ่งออกมาจากตู้ได้แบบนี้ก็คือนี่ก็คือที่มาของคำว่าผีตู้นะครับผม <laughs> ตัวนี้เป็นผีตู้นะครับผมซึ่งเราสามารถเนี่ยเปลี่ยนตู้ได้สูงสุดสามครั้งนะครับผมเราก็ต้องรอ cooldown นะ cooldown อาจจะนานนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอ cooldown เสร็จแล้วเมื่อเรากด skill นะเห็นปะเราสามารถ warp ไปตู้ไหนก็ได้เลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องออกตู้แรกก็ได้นะสมมติเรา warp มาแล้วก็แล้วก็ warp ต่อได้เลยนะครับผม เป็นการ warp หาคนอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในตู้เนี่ยตู้มันจะกลายเป็นแบบ ทึบเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโปร่งแสงนะครับผมก็คือเราสามารถมองทะลุตู้ได้นะก็คือเราแอบในตู้ได้นั่นเองครับผมแล้วก็กระโดดออกมาจากตู้แล้วเพื่อจะเอเอ่อเซอร์ได้ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับอ่า skill หลักๆของตัว The Drake นะครับผมก็ warp เข้าตู้ ทุกคนสังเกตว่าถ้าเราเจอ The Drake นะครับผมเราจะมีที่ล็อกอ่าตู้ไว้แบบนี้นะผมซึ่งเซอร์สามารถล็อกตู้ได้นะอันนี้คือยังไม่ล็อกนะผมเราจะให้เซอร์เนี่ยเดินมานะครับผม ในฝั่งของเซอร์จะขึ้นให้ล็อกตู้ได้นะครับผมล็อกตู้กับเข้าตู้นะจะมีสองปุ่ม เมื่อล็อกตู้นะครับผมเราก็จะเห็นออร่าประมาณนี้นะผมสามารถล็อกได้ทุกตู้ใน map เลยนะครับผมแล้วเมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ยล็อกแล้วฆาตกรเนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้ที่โดนล็อกแล้วนะครับผมตู้เนี่ยจะเป็นออร่าสีเหลืองนะครับผมแล้วเราเวลาเราออกจากตู้นะจะทำให้เราเนี่ยออกช้ายิ่งกว่าเดิม นิดนึงนะผมช้ามากกว่าตอนที่เราไม่มีที่ล็อกนะโอเคฆาตกรก็สามารถแก้ทางได้เหมือนกันนะผมฆาตกรก็สามารถแก้ทางได้แต่ว่าสังเกตได้ว่าเมื่อเราออกมาแล้วที่กั้นก็จะหายไปเลยนะครับผมวิธีการแก้ทางของฆาตกรนะผมให้เราไปใกล้ๆตู้นะแล้วก็กดตีนะผม เมื่อเรากดตีเนี่ยจะทำให้เราทำลายที่ล็อกของตู้ล็อกเกอร์ได้นะผมก็จะหายไปเลยนะคือถ้าเราพังปุ๊บก็จะหายไปเลย ตู้นั้นก็จะสามารถ warp ได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงตรงตู้นะครับผมตัวอื่นจะมีแค่ปุ่มเปิดตู้เท่านั้นใช่ไหมครับผมตัวนี้ก็เปิดตู้ได้เหมือนกันนะผมเปิดตู้เพื่อหาคนแต่ว่าก็จะมีปุ่มพิเศษปุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับผมก็เป็นตัวที่แบบมีการอะไรเกี่ยวกับตู้เยอะมากเมื่อเรากดนะผมจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปแอบในตู้แบบนี้ได้เลยนะครับผมก็คือเซอร์จะไม่รู้ว่าเราอยู่ในตู้นะแล้วเราก็สามารถ warp ไปได้แบบ warp ไปที่ไหนก็ได้อะเพื่อเช็คคนนะผม โอเคแบบเป็นสาย jump scare ในตู้อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็โผล่มาตีเป็น skill ที่ <laughs> น่ากลัวพอสมควรนะผมสะดุ้งเลยอ่ะบอกเลยสมมุติว่ามีเซอร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้นะครับผมหรือว่าแอบตู้นั่นเองแล้วเราอ่ะ warp เข้าไปในตู้นะผมมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมเมื่อมีเซอร์อยู่ในตู้นะเรา warp เข้าตู้นะผมมันจะเกิดแอนิเมชันแบบนี้เลยหรือว่า cutscene ประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยลากเซอร์เนี่ยออกมาแล้วก็พร้อมแขวนได้เลยนะครับผม <laughs> อย่าเข้าตู้นะบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูในมุมเซอร์กันบ้างดีกว่า แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมเมื่อกี้เรา warp เข้าตู้หลังที่เซอร์เข้าตู้ได้ไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้อยู่แล้วอ่ะก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะผมเหตุการณ์อีกแบบหนึ่งนะอุ้ยโอ้ warp ผิดตู้เดี๋ยวเรากลับกันโอเคนะผมตอนนี้เราอยู่ในตู้แล้วนะผมสมมติว่าเซอร์ไม่รู้ว่าเราอยู่อยู่ในนี้นะแล้วเขาแบบพยายามจะเข้าตู้เพื่อมาใช้ perk heal หรือว่าเข้ามาแอบอะไรก็ตามนะครับผมเราก็จะจะเอ๋กันแบบนี้เลยนะผม <laughs> เดี๋ยวผมจะพยายามตัดเป็นมุมเซอร์ให้ดูนะครับผมจะได้เห็นแบบสองมุม แล้วลูกเล่นของตัวนี้ก็ยังไม่หมดนะผมทุกคนสังเกตได้ว่าเมื่อเราเล่นตัวละครนี้นะผมชื่อของเซอร์นะทุกคนเลยจะมีขีดสีขาวๆขึ้นนะผมซึ่งหน้าที่ของเราก็คือทำให้ขีดนั้นมันเต็มนะครับผมวิธีทำให้เต็มก็คือเราพยายามใช้อ่า skill ไปเรื่อยๆนะผมขีดจะขึ้นไวแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ skill เลยขีดนั้นจะขึ้นช้ามากๆเลยนะคือแทบเกมนึงแทบจะแบบไม่ได้ใช้เลยอะถ้าเราไม่ใช้ skill นะ ถ้าเราใช้ skill สังเกตได้ว่าขีดมันจะแบบพุ่งเร็วมากๆนะผมเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บให้เต็มแล้วจะดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมโอเคตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะคือผม warp ไป warp มาเนี่ยใกล้เต็มแล้วโอเคน่าจะเต็ม โอเคนะผมตอนนี้เต็มแล้วนะเมื่อเต็มนะผมโลกของเราก็จะกลายเป็นสีเทาแบบนี้ก็ก็จะแบบหม่นหมองนิดนึงนะผมแล้วก็จะมีออร่าสีขาวเคลือบตัวเราแล้วก็ตัวเซอร์นะผมทำให้เราเนี่ยมองเห็นเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะผมแล้วความสามารถก็คือเมื่อเราใช้ skill นะผม warp ตู้นะจะทำให้เราเนี่ย warp ตู้ได้แบบเร็วมากๆเลยนะคือแบบ warp แบบเร็วแบบเร็วจัดอะ <laughs> โอเคแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรี skill cooldown กันเข้าตู้เนี่ยเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับผมคือเราจะสามารถแบบ warp ตู้ได้ต่อเนื่องมากขึ้นแล้วก็เร็วอีกที่สำคัญก็คือเราจะติดสถานะตรวจไม่พบนะครับผมก็คือไม่มีหัวใจนั่นเองเซอร์นี่อาจจะหลอนได้เลยนะบอกให้แบบ warp ไปแล้วก็โผล่มาแบบไม่มีเสียงหัวใจนะผมแล้วเมื่อเราอยู่ในตอนพลบค่ำก็คือตอนมืดตอนที่แบบโลกเป็นสีเทานะผมเมื่อเราเข้าตู้เนี่ยจะเผยออร่าแบบเป็นแจ้งเตือนเมื่อ ผู้รอดชีวิตอยู่ใกล้ตู้นะครับผมทำให้เราเห็นออร่าผู้รอดชีวิตได้เลยนะคือถ้าเรา warp ไปตู้ไหนมีเซอร์อยู่ใกล้ๆเราจะเราจะรู้เลยนะครับผมเราจะรู้ตำแหน่งเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนแบบ feel เหมือนเจอ Legion อ่ะมันจะแบบตุ๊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 บอ่ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกก็ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ คร่าวๆของ skill ตัวนี้นะ เมื่อเรารู้จัก skill แล้วก็วิธีการเล่นของตัวนี้ไปแล้วก็จะมาดู perk ของตัวละครนี้กันเลยดีกว่านะผมเรามาเริ่มกันที่ perk แรกนะครับผมการสลายตัวเมื่อเราทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยเจ็บด้วยวิธีใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นการตีหรือว่าการเหยียบ trap ใช้พลังพิเศษอะไรก็ตามนะผม perk จะทำงานเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีทำให้ผู้รอดชีวิตที่อยู่รอบๆเสียงหัวใจของเรานะผมจะเป็นใครก็ได้นะที่อยู่ในระยะเสียงหัวใจนะผมเมื่อเขากระโดดข้ามแผ่นไม้ที่ล้มอยู่จะทำให้แผ่นไม้นั้นโดนทำลายทันทีเลยนะครับผมก็คือเขาโดดได้แค่ครั้งเดียว แบบ perk จะทำงานเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะผมเมื่อมีใครโดดข้ามแผ่นไม้ก็ในรอบๆเราก็จะพังไปเลยนะครับผมแผ่นไม้ ก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับ perk แรกนะเราไปดูกัน perk ที่สองเลยดีกว่า perk ที่สองนะครับผมมีชื่อว่าเผยความมืดมิดนะเมื่อเราทำการเปิดตู้ล็อกเกอร์นะผมจะทำให้เราเห็นออร่าผู้รอดชีวิตที่อยู่รอบๆในระยะ แปด เมตรนะผมเป็นเวลา ห้า วินาทีนะผมแล้วก็ perk นี้ก็ยังมี cooldown ในการใช้นะผมก็คือ สามสิบ วินาทีก็คือใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะผมคือใช้แล้วต้องรออีก สามสิบ วินะ เราเปิดตู้ล็อกเกอร์นะผมถ้าเขาอยู่ไกลเกินเราก็จะไม่เห็นออร่าเลยนะผมแค่แปด แปด เมตรเองนะไม่ได้ไกลมากนะผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับ perk ที่สองก็ง่ายๆเลยนะโอเค เรามาอยู่กัน perk สุดท้ายนะผม perk นี้มีชื่อว่าสัมผัสแพร่เชื้อนะครับผม ถ้าผู้รอดชีวิตอยู่ในระยะเสี่ยงหัวใจของเรานะผมแล้วทำการฮิวนะ ทำการฮิวในระยะเสี่ยงหัวใจก็คือหัวใจเต้นอยู่จะทำให้เขาติดสถานะตาบอดแล้วก็หมดกำลังนะครับผมมุมมองของฆาตกรอาจจะไม่ชัดเจนนะผมไปดูมุมมองของเซอร์นั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะผมเมื่อเราเนี่ยทำการฮิวในรัศมีหัวใจนะจะทำให้เราติดสถานะหมดกำลังแล้วก็มองไม่เห็นนะก็คือแบบตาบอดนั่นเองเราจะไม่เห็นออร่าเพื่อนไม่เห็นออร่าอะไรสักอย่างแล้วก็ยังไม่สามารถใช้ตายยากได้นะผมโอเคจนกว่าเราจะฮิวเสร็จหรือว่าออกไปจาก ออกไปจากระยะเสี่ยงหัวใจนะผม perk ก็ยังทำงานต่ออีกนิดนึงเนี่ยผม โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับ perk ตัว The Dredge นะผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะผมแอบเล่นยากนิดนึงนะตัวเนี้ย โอเคเราไปดูกันในเกมสักเกมหนึ่งแล้วกันนี่คือคือเกมแรกของผมเลยนะครับผมก็คือเป็นการ <laughs> มาเราไปดูกันว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่าสมควรกับการซื้อหรือเปล่าโอ้แล้วด่านใหม่ด้วยไง <laughs> เปิดมาด้วยด่านใหม่เลยโอเคได้รีวิวไปในตัวนะผมนี่ผมอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ชั้นสองหรือเปล่าเห็นเครื่องตรงนี้นะผม ชั้นสองบ้านใหญ่ชัวร์เอาไปดูกันนี่ไงชัดเจนครับผม โอเคก่อนอื่นเราต้องหาเซอร์ก่อนผมเอา add-on อะไรมาก็ไม่รู้ add-on มั่วจัด <laughs> ให้ทำอะไรระเบิดวะน่าผมเอา add-on แดงมานะผม add-on นั้นจะทำให้เราแบบตีทีเดียวล้มนะผมเมื่อเราเอ่อออกจากภพค่ำนะหรือว่า skill ความมืดของเรานั่นเองโอเคแล้วเราเจอหนึ่งคนแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า ผมอยากจะดูเอ้ยไม่มีใครปั่นไฟหรอเมื่อกี้ใครทำอะไรระเบิดอ่ะ คืออะไรโอ้โห วิ่งมาฟรีเลยขอ warp กลับไปก่อนเขาน่าจะปั่นเครื่องนี้แหละผมคิดว่านะ โอเคเขายังไม่ล็อกเครื่องเอ้ยล็อกตู้นะผมนี่ผมเห็นรอยเท้า รอยเท้าวิ่งไปทางบ้านใหญ่นะ ไปไหนแล้ววะน่ะ ผมโอ้โหเข้าบ้านใหญ่ชัวร์ขอพังตรงนี้ก่อนเขาจะจู๊กเด็กได้นะผม การเล่นฆาตกรในด่านนี้ควรควรพังประตูนะไม่งั้นโดนจู๊กเด็กยาวๆเนี่ยกระโดดตรงนี้ได้ยาวๆเลยนะถ้าเราไม่พังอ่ะ เขาจะเล่นบ้านใหญ่กับผมจริงเหรอ ผมไม่อยากเล่นอ่ะผมไปดูเครื่องนู้นโอ้โหเครื่องนู้นไม่มีตู้เลยวะ ไม่มีตู้สักตู้เลยนี่ก็คือข้อเสียของตัวเดอะเดรกนะผมก็คือแบบถ้าไปเจอด่านที่แบบตู้น้อยๆก็ <laughs> หมดสิทธิ์ warp นะบอกเลยแล้วผมเจอแล้วหนึ่งคนไงใครเฟิงหมินขอเอา Save the Best มานะคนนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหยื่อหรือเปล่าตีดูก่อนนี่แล้วผมมี perk ล็อกไม้ไงคนนี้ไม่ใช่เหยื่อวะโชคดีจัดๆเลยตีแบบไม่โดนเหยื่อนะผมเฮ้ยทันปะเนี่ยง้างไม่ได้วะว่าจะใช้ปิงตีซะหน่อย โอเคแบบนี้น่าจะเรียบร้อยนะเขาไม่มีที่ไปละตายยากหรือเปล่าโอเคผมตีไปเลยผมมีเสาขาวแขวนเสาขาวเลย เสาขาวไปโกนระเบิดเครื่องไหน ระเบิดเครื่องนู้นว่ะผมมีวาคิว โอเคมีคนย่องแต่ว่าผมเอาตรงนี้เอ้ยมีคนล็อกล็อกตู้ว่ะ โอเคล็อกตู้แล้วผมจะทำให้เราออกช้านิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่ โอเคผมยังไม่พังไม้ตรงนี้เลยว่ะขอเดินดักก่อนอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ชิน map ไม่ชิน map ไม่ <laughs> เป็นไรโอเคเราเจอละ เราเจอแล้วผมว่าผมต้องพังไม้ว่ะเขาก็จะจู๊กได้เรื่อยๆเนี่ยถ้าผมไม่พังอ่ะ โอเคมีคนไปดึงคนนั้นแล้วนะ ผมไล่ต่อเลยไงตัวเป็นตัวที่ค่อนข้างเดินดินพอสมควรเลยนะครับผม คือมันไม่ได้มี skill อะไรหวือหวาขนาดนั้นนะ ก็ถ้าใครจะจะซื้อผมต้องคิดดีๆนะผมแนะนำว่าอย่าเหอะ เพราะว่ามันตัวมัน perk ก็ไม่ได้ดีอะไรมากอ่ะเฮ้ยใจเย็นนะโดดเปล่า อ่าแล้วเรียบร้อยไงเราได้ Save the Best สามแล้วนะ เราจะเริ่มเช็ดเลือดเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสีเหลืองนี่คือถ้าเราไปตีโดนเหยื่อคือจะลดลงเร็วมากคือครั้งละสี่เลยอ่ะ ผมได้ยินเสียงคนล็อก คนล็อกตู้อยู่ข้างบนหัว เฮ้ย balance เหรอ balance เหรอ ไม่มี balance นะเขาทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห ขึ้นเสาไปก่อนโอ้โหแล้วปั่นเร็วจัดตอนนี้เหลือสองเครื่องแล้วนะคือ ตีนี้เขาปั่นไฟสุดจริงเดี๋ยวผมขอพังอันนี้ก่อนมีคนมาล็อกประตูไว้นะเราพังก่อนเดี๋ยวจะได้แบบ warp มาง่ายๆหน่อย เฮ้ยมีคนดึงแล้วผมต้องซ้ำปะเนี่ย คือเขาปั่นไฟเร็วจัด คือเร็วแบบเร็วเกินอ่ะ <laughs> ผมไล่ทีละคนแล้วเสร็จหนึ่งคนแน่เออเสร็จหนึ่งเครื่องต่อคนแน่ๆอ่ะไม่ทำอะไรวะมีคนล็อกตู้ล็อกเกอร์ครับผมแอดออนผมแอดออนสีเขียวเห็น เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นมันติดเอาแบบนี้ก็วาง skill ดักไว้ทำไมเปล่าเพื่อนแล้วผมก็ warp กลับ ไอ้คมๆไงเนี่ย <laughs> ได้ใช้ด้วยวะโอเคตอนนี้เข้าพบค่ำแล้วนะผมก็คือเข้า skill ตอนกลางคืนละ เอานี่โดนแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหตายยากมีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมตอนแรกไม่ใช้อ่ะ โอ้โหแล้วเขาแบบโดนผมโดนจุกยาวๆเนี่ยแบบเนี้ย โดนจุกยาวๆเฮ้ย balance เหรอ คืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะเพื่อนงง ผมต้องเร่งเกมแล้ววะตอนนี้คือไม่ไม่ไหวอ่ะ เครื่องนู้นมีคนปั่นเอ้ยตรงนั้นดีกว่า โอเคเรา warp เร็วนะผม เพราะเราอยู่ในพบค่ำอยู่ โอเคมาโดนนะทำอะไรหัวขาวเชียว <laughs> หัวเรืองแสง มา Save the Best บอกเลยโอ้โหปั่นไฟ ดูเขาปั่นไฟดิทุกคน คนนี้ตายยากเปล่า ตายยากเปล่าไม่มีโอเคเฟิงหมิ่นคนนั้นน่าจะเหยื่อนะผมคิดว่า ปั่นไฟเร็วแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเพื่อน ผมต้องซ้ำหรือเปล่า warp ไปข้างบนก่อน ตอนนี้หายค่ำแล้ววะ warp ช้าละ ต้องซ้ำหรือเปล่าต้องซ้ำเฟิงหรือเปล่าเฮ้ยผมเจออีกคนนึงถ้าผมเห็นเซอร์แล้วเอ้ยไม่ใช่ผมเห็นเฟิงผู้ผิดโอ้ลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจัดผมต้องซ้ำป่ะไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับผม <laughs> ปั่นไฟเร็วเกินตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องเองอะ ต้องวาง skill ไปเนี่ยเฮ้ยอะไรใจเย็นเพื่อนวาง skill ดักไว้เลย ข้ามมาผมโดดปะเอ้ยโอ้โหเอ้ยอะไรอะโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ นึกว่าหมดแล้ว โอเคตามไม่รู้ว่ามีแทงหลังหรือเปล่าด้วยนะ แล้วผมตามสุด ตามสุดเลย ตายยากไม่ได้แล้วเพื่อนอ๋อเขาพยายามจะตายยากแล้วแบบนี้ตอนนี้คือเรา พยายามอย่าไล่นานนะผมก็คือไล่ต่อคนก็คือให้ล้มให้ไวที่สุดอะ เพราะถ้าไล่นานคือ <laughs> เขาปั่นไฟเร็วมากไม่มีคนปั่นไฟเอาเฟิง คนนี้เป็นเหยื่อแล้วเนี่ย โอ้โหเสีย Save the Best เยอะมากนะเพราะว่าเป็น perk ขั้นสีเหลืองนะผม ถ้าเป็นสีม่วงก็จะลดน้อยกว่านี้นะตายยากหรือเปล่าอ่าตายยากเรียบร้อย เออเป็นเป็นเหยื่อก็ไม่สนนะผมเนี่ย โอเคคนนี้เพิ่ง phase แรกนะผมเป็นเหยื่อเราเฮ้ยมีคนปั่นอยู่ลานประหาร ถ้าผม warp มาแล้วตู้โดนล็อกด้วยไงตู้เป็นสีเหลืองนะผม แล้วก็ออกมาแบบช้าๆไปหนึ่งที โอ้โหเนี่ยบอกเลยว่ามันโดนแก้ทางง่ายมากเลยนะถ้าไม่อยู่ในตอนมืดคือไม่โหดเลยตัวเนี้ย โอเคอะไรโดนโดนไม้วนเปล่า อุ้ยโอ้โหมี light โดดข้ามไม้แล้ววิ่งเร็วนะผมเอาจะวนตรงนี้เหรอ ถ้าผมวาง skill แล้วก็เดินล่อไง ไอ้คนนี้เขาไม่วนว่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โดนตีอยู่ดีครับผม โอเคโดนตีอยู่ดีนะ แล้วก็ตามเลย Save the Best เราเพิ่งได้หนึ่งเองไปตีเหยื่อตอนนั้นอะ มีคนไปดึงเหยื่อไหมวะ โอเคผมจะเอาคนนี้เอาเรียบร้อยแล้วตายยากเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ตายยากลืมไปเขามีอ่า perk ไอ้นี่นะ perk light เฮ้ยโมลีได้แล้ว โมลีเลยแล้วกันเผื่อคนอยากเห็นโมลีจะเห็นหรือเปล่าวะช่วงนี้มัน bug หรือยังไงก็ไม่รู้คือมันมืดมากดูดิโอ้โหแทบไม่เห็นอะไรเลย คือนี่ผมปรับแสงขึ้นสุดแล้วนะ คือแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะดูดิ <laughs> มืดจัดน่าจะ bug แหละหรือว่าเขายังยังไม่แก้อะไรประมาณนี้เราต้องรอเขาแก้กว่านี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในตอนกลางคืนนะความเร็วจัด เช็คก่อน ช่วงนี้ไม่มีพังก่อนแล้วกันเฮ้ย มีคนมีคนมีคนเห็นปะ อ่าเรียบร้อยนะแอบขอบ map เออเฟิงเฟิงเหยื่ออีกแล้วเจอเหยื่ออีกแล้ว โอเคแต่ก็ยังดีผมว่าผมพลิกเกมได้แล้วเนี่ยถ้าคนนี้จู๊ไม่นานนะ อ่าแบบนี้มีไม้อยู่กลาง map หนึ่งแผ่นเข้าไม้เปล่าเอ้าไม่เข้าไม้เฉยตายยากเหรอ <laughs> เรียบร้อย โอเคผมหาอีกคนนึงเลยน่าจะมีโอกาสชนะแล้วตอนเนี้ยโหเครื่องนึงได้เยอะมากเลยต้องขึ้นไปพังก่อนเดี๋ยวหาอีกคนนึง เฮ้ยโอเคสวยหาตั้งนานมานี่มา ล็อกตู้ไว้ด้วยผมหาคนนี้นานมากกว่าจะเจอ วิ่งไปไหนเพื่อน โอ้วิ่งยาวเลยว่ะขอเดินดักแล้วกันเขาจะได้แบบ วิ่งมาช่วยเฟิงหมิ่นไม่ได้ ไปไหนวะน่าโอ้เราวิ่งยาวเลย นู่นไงโอเคเจอละ เจอตัวละ ไม่วนแน่นอนนี่ไงไม่วนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็เดิน moonwalk ไปหนึ่ง step อ่าเรียบร้อยจุดจบของสายมองหลัง <laughs> มองหลังตลอดเวลาก็แบบนี้แหละโดนหลอกไฟนึกว่าผมจะไปดักไง ไม่ดึงทันไหมเนี่ยไม่ทันนะ ตายยากเปล่า เอาละตายยากให้หนึ่งทีไงเรียบร้อยครับผมโอ้เกือบแพ้เนี่ยทำไปเล่นบอกให้ ขึ้นเสาไปโอเคครับผมสำหรับตัวนี้ก็ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ไม่ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับผมส่วนใครที่อยากลองซื้อมาเล่นก็ลองซื้อมาเล่นได้นะ แต่ผมคิดว่าผมขอเป็นอีกหนึ่งเสียงว่า <laughs> เล่นยากแล้วก็ไม่สมควรกับการเติมมามาเล่นนะแต่ว่าถ้าใครอยากลองก็แล้วแต่ครับผมเติมเติมมาได้นะ โอเคเกมนี้ก็ จี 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 ครับผมไปดูกันว่าเราจะบวกหรือเปล่า
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตาม
นี้นี้